ประกาศด่วนเพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น นะครับโดนบล็อกแชท เจ็ด วันทำให้ลูกค้าที่ทักไปทางเพจเนี่ยไม่สามารถตอบกลับได้นะครับรบกวนลูกค้าที่จะทำการซื้อหรือขายนะครับติดต่อไปยังเฟซส่วนตัวของแอดมินต้นได้โดยตรงนะครับที่เฟซตามรูปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เฟซส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะครับก็อยู่เกม ROV ในซีซั่นที่ สิบหก นะฮะ วันสุดท้ายแล้วของการลง rank นะครับผมเดี๋ยวจะ re-rank แหละไม่รู้คลิปนี้ลงไปน่าจะ re-rank ไปแล้วนะครับผมมาสโลจัดไป mid lane ขอเปลี่ยน ผมได้เป็น carry โอเคครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่น mid lane ก็ได้ฮะ Zata หลุนนะฮะเดี๋ยวขอแก้มือสักเกมแล้วกันนะครับเกมที่แล้วเนี่ย แพ้นะฮะ
Turn to pick.
โอเมก้านะครับทีมนั้นฮีโร่ทีมผมก็ประมาณนี้นะครับอะไรป้ากูเพิ่งรายงานมันไปเอาป้าละ เล่นเจอกันเกมที่แล้วอ่ะฟอร์เรนไก่
Ten seconds remaining.
โอเค ให้กำลังใจกันครับผม เดี๋ยวก็ re-rank แล้วนะฮะไป
Welcome to Arena of Valor.
มามาลุย กันครับผม rune ที่ผมใช้ Zata ในเกมนี้เนี่ยจะมี Desolate Spirit แล้วก็ Sustain สิบเมตรทุกช่องนะฮะส่วนพลังไฟเดี๋ยวแปะให้ตัดต่อเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมจะ ขึ้น boots ลด cooldown มานะครับผม
Prepare to engage.
Flashy Boots เอามาไว้ใช้แค่ต้นเกมกลางเกมเท่านั้นนะครับ ประมาณกลางเกม late game ขึ้นไปเนี่ยก็จะขายทิ้ง
My wings grant my people
ออกรองเท้า ต้าซีซีนะครับผม
I hope.
ดวงหวานเลยว่ะ carry สองนะครับ มาดูกันว่าจะไหวไหมนะ คิดถูกแล้วนะครับผมที่เล่นป่าเป็นตัวที่แบบ ยิงระยะไกลนะครับเพราะว่ามันมีโอเม
These chains cannot keep me down.
ก้าทีมนั้น เป็นตัวที่แบบโคตรแบบป่วนมากนะฮะเข้าไปถึงตัวลำบากโอเมก้า เกมนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับผมแล้วมีทาร่าด้วยโอ้โหสุดยอด
I will finish what I started.
นานมากจะเจอคนเล่นทาร่า offlane <laughs> เป็นฮีโร่ที่แบบหลายๆคนนะฮะ จะพูดเลยว่าตัวไม่มีประโยชน์นะครับทาร่า ซีซีก็ไม่ค่อยเยอะป่วนอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับ ทุกคนอาจจะคิดอย่างนี้นะครับ <laughs> บางคนอาจจะมองว่าเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่ได้นะทาร่า แต่ก็นั่นแหละครับผมมันก็อยู่ที่คนเล่น
No mountains are too high to climb.
นะครับว่าจะเล่นยังไง แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะ offlane ตัวอื่นมันก็ดีมีอยู่นะฮะก็พยายามเล่นตัวที่มันโกงๆเข้าไว้ meta อะไรเงี้ย เวลา fight กันทีมก็จะได้แบบไม่ลำบากอะไรมากนะครับ คือเวลาเราเล่นเลน ไหนนะครับพยายามหยิบฮีโร่ที่มัน
Those who are high above
ค่อนข้างเก่งนะในเลนนะครับ
do not hear the cries of the abandoned.
แค่นี้ก็จะทำให้แบบเวลาเราเล่นก็จะง่ายละทุกเลน เล่นตัวที่แบบติด meta อะไรเงี้ยก็ได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวติด meta แต่ว่าเราเล่นไม่เป็นเล่นกลางเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องหันมาหยิบฮีโร่ที่เราเล่นเป็นมากกว่า
My wings grant my people
ตัวที่มัน ติด meta อันนี้คือสำหรับ player ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่แบบ pro player โอ้โห ห้า stack ครับ เนี่ยครับ มันลำบากนะ
Carry your
เจอโอเมก้า
An enemy has been defeated.
โอเค ค่อยๆเล่นไปนะ ต้องใจเย็นนะ เล่น Zata ห้า stack อะ ส่วนใหญ่ stack เดียวก็แตกละ หมายถึงเรานะแตก <laughs> เอ้ย ปอมตี โอ้โห ดอกเดียวน่าจะแตกครับ เดี๋ยวขอ creep หน่อยแล้วกัน
An ally has been defeated.
โอ้โห โอเคกลับครับผม สกอร์ สี่หนึ่งนะ สวยงามมาก ฮีโร่เก่าเจอฮีโร่เก่านะ ทาร่ากับสกัด โอเคเลยนะครับ โทษ ไม่เป็นไรเพื่อน เทน support ตาย
I will finish what I started.
หนึ่งพันห้า
The wind cometh!
โอเค ขึ้นบนต่อเลยครับ
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
ให้ดวงมาอีกแล้ว อื้อหือ เฮ้ย ตกใจ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้าว เรียบร้อย โอ้โห แลนรอด เฮ้ย สวย ได้แล้วอย่างเงี้ย โอ้โห พลาดนะ โอเมก้า แหลมจัด สองวิฮะ อันติ เดี๋ยวผมจะบินเลยนะ โอเค โอ้โห หลังเราแตกหมดครับ สกัดมา
An ally has been defeated.
โอ้โห โอ้โห จังหวะแบบนี้หนีสิครับ รออะไรล่ะ
Shut down.
<laughs> ได้ป้อมนะครับ แต่ว่า เพื่อนตามหมดเลย
These chains cannot
Your team has destroyed a tower.
โอเคระวังนะ
An ally has been defeated.
ขอตัดเลือดมาก่อนนะครับผม แล้วก็จะขึ้นตัว ฮีเคไดแดมนะครับ ไม่ก็บูมสติ๊กนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
My wings grant my people and I hope.
พยายามรีด damage ต้นเกมให้ มันแรงๆไปเลย ไม่ต้องสลับ เอาจริงดีเทล โอ้โหเนี่ย ติด บินไม่ขึ้นนะ เจออย่างเงี้ยนะครับ ต้องบินกลับหลัง
Rally!
เฮ้ย สกัด
I will finish what I started.
โอ้ย โอเคฮะ ได้แค่ตัวเดียวครับผม
Defeated an enemy.
โอ้แต่เพื่อนตายเลยอะเทลกับตัวเทนอะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเดฟ
Ally has been defeated.
ป้อมบนแทนแล้วกันฮะ โอเค สป็อกกี้แมสมาก่อนแล้วกันฮะเจาะเกราะ
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned. The wind cometh!
โอเค ระวังด้วงด้วยนะครับ สกอร์แปดหกเวลาในเกมห้าทีครับ ด้วงอยู่ล่างครับ ทาร่ารอดไหมเนี่ย
No mountains are too high to climb.
Come and hide in the brush with me.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
ตายฮะ เรียบร้อย สวยครับ
Ultimate.
ห้า stack ครับ ซ้ำด้วย skill หนึ่งสองครับ เรียบร้อย passive แตกอีก
Your tower has been destroyed.
กลับนะครับ สกอร์สิบต่อหกครับ เวลาในเกมหกนาทีครับ อ้าวด้วง เรียบร้อยฮะ ฟรี โอ้โห โอ้โห โดดข้ามคือ สุดยอด ไวมาก เกือบแตกด้วง โหเหนียวจริง
My wings grant my people and I
ดูช็อตนี้ สกัดเล่นอย่างดีแล้วเจอโอเมก้าอีก
hope.
โอเค ไม่ได้ โอ้โห เทน
An enemy has been defeated.
ไปวันนะฮะสกัดเทนไทย อย่างสวย
Your team has destroyed a
คลิปบน
Keep an eye on the tower.
tower.
อโกนี่มาแล้วกัน ลด cooldown มาด้วยนะครับ
These chains cannot keep me down.
ระวังด้วงฮะด้วง mid lane นะครับ หรือเปล่า อ๋อ โอเค ทันไหมเนี่ย ดักพุ่มหรือเปล่า
I will finish what I started.
เคลียร์ไปก่อนแล้วกัน โอเค
Pursue the enemy. Kriknak.
เอาเอาเอาแวนแวนแวนโอ้ยติดโอเมก้าบินไม่ขึ้น
An enemy has been defeated.
นะ เฮ้ย สกัดมาถอยก่อน
Your team has destroyed a tower.
Retreat!
โอ้โห
Enemy has been defeated.
เทรนเล่นอย่างดีอ่ะ
Rally! Keep an eye on Abyssal Dragon.
No mountain
โอเค เฮ้ยด้วง ขอด้วงหน่อยแล้วกันนะ ไป สปินเลย ทันไหมเนี่ย เฮ้ยทันอยู่ สวยครับ เฮ้ยด้วงกดเกิดฮะ ระวังด้วย สกอร์ สิบสี่ต่อหกเล่นเกมแปดทีครับ
Onslaught.
โอเมก้าไม่น่ารอดครับ เฮ้ยด้วง อื้อหือ เรา
Has been defeated.
รู้ทั้งรู้ว่าด้วงกดเกิดมานะ ไม่น่าแบบ
Shut down.
เอาต่อเลยอะ <laughs> ประมาทไปนะครับผม
An ally has been defeated.
เฮ้ยตาย โอ้โห ละลายฮะทาร่า
Has been defeated.
โอเค ไม่เป็นไรฮะ การเงินเราดีอยู่ครับตอนนี้ เนี่ยเทนอย่างถึกเลยเทน โอ้ทันหรือเปล่าเนี่ย
Our might golem
Your tower has been destroyed.
โคตรรวยอะตรงเนี้ย เฮ้ย ใครมาตีนกอยู่ ตรงเนี้ย
Those who are high above
Advance on the enemy.
do not hear the cries of the abandoned.
Omega.
เดฟได้ไหมเนี่ย mid lane น่าจะได้ครับ แต่ไม่รู้ใครมาตีนกตรงเนี้ย สกัดหรือเปล่า ดวงหรือเปล่า
Rally!
โอเค สกัดอยู่ล่างฮะ
These chains
โอเค ไปฮะ ไปแก๊งกับเพื่อนดีกว่า
Slayer.
ขึ้นแค่ตัวเจาะเกราะเล็กมาก่อนนะครับ เดี๋ยว late game ค่อยขึ้น Staff of Null นะเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เกมนี้ต้องออกนะ เพราะว่ามีแทงถึกโอเมก้านะครับ
I will finish what I start.
เกมไหนที่ไม่มีแทงเลย แล้วเขาไม่ได้ออกพวกทรอยพวกอะไรเงี้ย ผมจะออกแค่ตัวเจาะเกราะเล็กนะฮะ หรือไม่ก็ไอเทมที่มันเป็นเจาะเกราะหลักหน่วยนะครับ เจาะเกราะเปอร์เซ็นต์ Staff of Null ไม่ออกนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าเกราะเยอะๆ เปอร์เซ็นต์จะดีกว่า
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ได้ว่ะเราตาย
Defeated an enemy.
เกะกะสกัดว่ะ
An ally has been defeated.
<laughs> โอ้ ตายหมดเลย โอ้ได้ตัวเดียวไม่ไม่ค่อยคุ้มเมื่อไหร่
Double kill.
สกัดเข้ามานี่วงแตกเลยแผงหลังเรา โอ้โห การเงินด้วงแปดพันแล้วฮะ
Your tower has been destroyed.
งานหยาบครับผมเอาแล้วเซริก้า บอกนะ
Your tower has been destroyed.
สู้ๆเพื่อนอ๋อมันเล่นดีว่ะ
Your tower has been destroyed.
อ๋อมันล้วงดีนะฮะออฟสกัดเขาอะนะครับ คือด้วยความที่เรา carry สองด้วยนะเทนเขาก็
Your tower has been destroyed.
ก็พยายามจะป้องกันนะครับ แต่ว่ามันก็บางทีมันก็ไม่ได้นะ มันเข้ามาบึ้มบั้มบึ้มบั้มนะแตก <laughs>
Kratos has been defeated. Pursue the enemy.
ต้องล็อกหลบแบบดิจิตอลนะฮะถ้าเจอล้วงอะ carry flicker ต้องพร้อมใช้งานอะไรเงี้ย
My wings grant my people and I
skill dash หลบก็ต้องมีนะครับ
hope.
ไม่ใช่แต่ติด cooldown อยู่ก็หนีลำบาก
Rally!
Retreat!
ดวงมาแล้วครับ
Rally!
แด็กมอนเดสเตอร์เราข้างบนเนี่ยผมว่าดวงน่าจะไปเคลียร์ ผมก็จะพยายามเล่นใกล้ๆเพื่อนนะครับ
On my way!
เวลาเติมไฟจะได้ทันนะครับ ไม่กล้าไปนะ พยายามล่อนะ แต่เขาไม่หลงนะครับฝั่งนั้น
No mountains are too high to climb.
On my way!
ไปให้เขาเคลียร์ไปแด็กมอนเดสเตอร์เนี่ย เราต้องไปทำเลนอื่นนะ แล้วก็เดฟอะ ตอนนี้เวลาในเกมจะสิบสองนาทีแล้วนะครับถ้าเกิดว่า
These chains
ทีมเขาตายหมดเนี่ยโอกาส
cannot keep me down.
ได้บาแลกคืนเนี่ยมีสูงมากนะครับ เพราะกว่าจะเกิดนานมากเอาสวย อัพบินเลยแล้วกัน อืมเรียบร้อยอ่ะ สิบสามวิครับอันติ จบจบไปทาร่ารอดไหม
Advance on the enemy.
โอ้โห โอ้โห สามตัวไม่น่ารอดครับ
An ally has been defeated.
I will finish what I started.
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมคนเล่น offlane เนี่ยเวลาเราดันสูงอ่ะ อาจจะเจอปิดดักตีหัวได้นะครับ ปกตินะครับไม่แปลก เรียบร้อยโอ้โหสวยอะ รอ skill อะแตกเรียบร้อยครับ
You have defeated an
Curse of Death โอ้โหเรา
enemy. Double kill.
Those who are high above.
โอ้โหโอเมก้ามาอีก สาม stack เบาเบา ตายฮะเราไม่น่ารอดครับเรียบร้อย หนีลำบากเลยกลางวง
Ultimate.
โอ้ยสิบเก้าต่อสิบแปดครับสกอร์ตอนนี้การเงินก็ดวงก็ยังนำอยู่ โอเคเดฟไปก่อนละทาร่า เอ้ยแหลก mid lane จะแตกไหมเนี่ย โคตรแรง สกัด โอ้โหไม่น่าสู้เลยอะทาร่าน่าจะถอยก่อนตาย
Dominating.
เรียบร้อยสิบเก้าต่อสิบเก้าครับการเงินสกัดโอ้โหที่หนึ่งแล้วของทีมนั้น สกัด pure damage นะครับแรงมากแต่ว่าก็บางเหมือนกัน เทนตายโง่ตลอดใจเย็นนะ
Begarin Kosunyan Kosin.
แต่จังหวะเมื่อกี้น่าจะหนีนะ
Slayer has been defeated. Kratos has been defeated.
อยากล้วงมากนะครับแต่ว่ากลัวเข้าไปแล้วออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยว
No mountains are too high to climb.
รอ ไฟพร้อม เพื่อนนะครับ ซิลิก้า เนี่ย ผมไม่กล้าบินเข้าไปหาตรงๆนะครับ เดี๋ยวเจอ skill ปัดของตัวโอเมก้าจะลำบาก โอ้โห แรดไม่นะ เรียบร้อยว่ะ เฮ้ยสวย ซาร่า double kill ปะเนี่ย
Enemy legendary.
แวน
Double kill.
สวยงามครับ
Your tower has been destroyed.
โอ้โหเทน flicker ฮะ สวย ตายครับ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย ดวงฮะ กับโอเมก้าครับผม
Kratos has fallen into the abyss.
อ่า เดี๋ยวผมขึ้นตัว Mark of Frost มาเลย ขายบูลด cooldown ทิ้งด้วยนะครับ ออกตัวนี้ มันรู้สึกว่าติด ซี ซี นานเหลือเกินนะครับ แล้วก็ Mark of Frost เอ้ย Arctic Orb ไป
Vedalin Kosunyan Kos.
An enemy has been defeated.
โอเค
The Abyssal Dragon Kratos
หวังว่าเลนล่างคงไม่มีใครมาเคลียร์นะ เดี๋ยวดัน mid lane ยาวๆไปเลยนะ
Enemy tower! On my way!
สกัดอยู่ในพุ่มครับ โอเค
An enemy has been defeated.
เครื่องตกเอาเรียบร้อยฮะ อือหือ ตายฟรีฮะช็อตนี้
Team has destroyed.
เรียบร้อย จบครับ เนี่ยครับผม late game ช็อตเล็กๆน้อยๆถ้าเล่นพลาดเนี่ยก็จบเลยนะ
Your team has destroyed.
มาดิ แตก
You have defeated an enemy.
โอ้ย เจ็บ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  เออ ช่างมัน รอ creep ครับ
An ally has been defeated.
เงินไม่มีด้วยนะตอนนี้ ของก็ยังออกไม่ครบเลย ป้อมครับ เน้นป้อมครับ เน้นป้อมครับ เรียบร้อยฮะ นี่ผม solo rank มาตลอดเลยนะฮะ โอ้โห การ solo rank มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ อาจจะมีแพ้บ้างนะครับ แต่ว่าอัตราชนะมันก็ต้องมากกว่าแพ้อยู่ดีนะครับผม มันถึงจะขึ้นมาได้ แต่ก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับผม ดาวน์โหลดก็กดใหม่ ต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าเราเล่นเกมเพื่ออะไรนะ เราเล่นเกมเพื่อความบันเทิงนะ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดาวน์โหลดกดใหม่ไปเรื่อยๆนะ solo rank ก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ในแต่ละเกมที่เราเล่นผ่านมาข้อผิดพลาดตรงไหนที่เราพอสังเกตเห็นได้เนี่ย แล้วก็ปรับปรุงพัฒนานะครับ ต่อยอด แค่นี้เราก็จะเก่งนะฮะ <laughs> หรือเปล่า โอเคครับผม คลิป Zata เกมนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ